นี่ตัวนี้เป็น
มันม่วง
ครับมันม่วงนะครับแล้วตัวนี้เป็น
ถั่ว
ครับผม
เผือก
ครับผม
หมู
ครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัวที่ ทอดเสร็จแล้วนะครับ
ตอนนี้พี่เอาลง
เราจะให้กระทะร้อนไหมครับตอนเอาลง
ไม่ร้อนจ้ะเดี๋ยวติดแก๊สทีหลัง
ร้อน อ๋อนี่คือเราติดแก๊สทีหลังนะ
จ้ะ
น้ำมันนี่คือใช้เป็นน้ำมันอะไรครับพี่
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชทั่วไปนี่นะ
จ้ะ นี่ใกล้แล้วนะจะเอาออกแล้วนะ
ครับผมตัวนี้เสร็จแล้วนะ ครับผม นี่นะครับ กระบวนการทำนี่ก็ถือว่า ยุ่งยากอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะเสร็จนะครับใช้เวลานานอยู่นะครับครั้งหนึ่ง ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะใช่ไหมครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิปคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านซาลาเปาทอดน้ำนะครับ สูตรกวางตุ้งนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรนะครับพี่
ไอ้ซาลาเปาทอดน้ำครับ
ซาลาเปาทอดน้ำนะครับผมนะ
เยอะแป้งบางแป้งนิ่มนะจ๊ะ
ครับผมนี่เดี๋ยวพี่กำลังทำอยู่เลยนะครับทำกันใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไส้อะไรครับพี่ที่กำลังทำอยู่
ไส้หมูครับไส้หมู
ไส้หมูนะครับมีกี่ไส้ครับพี่
มีสี่ไส้ครับ
มีสี่ไส้นะครับผมตัวนี้เป็นไส้หมูนะครับผม นี่ครับซาลาเปาทอดน้ำนะครับทั้งหมดมีกี่ไส้ครับผม
สี่ไส้หมูเผือกถั่วมันม่วงครับ
ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มีทั้งหมด4ไส้นะครับท่านผู้ชมนะ
ไส้ตัวอย่างนะครับ
นี่ตัวอย่างนะครับ นี่ตัวนี้เป็น
มันม่วง
ครับมันม่วงนะครับแล้วตัวนี้เป็น
ถั่ว
ครับผม
เผือก
ครับผม
มีซอสให้นะจ๊ะ
หมู
ครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัวที่ ทอดเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
ไส้เยอะแป้งบางจ้า
ขายลูกยังไงครับผม
ลูกละ10 บาทจ้า แป้งนิ่มไม่แข็งจ้า
นี่นะครับ ลูกละ10 บาทนะ10 แถม 1นะครับผมนะ ร้านนี้ก็ขายอยู่ ถนนคนเดินหน้าห้างซีเคพลาซ่า อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมนะ นี่พี่ก็จะทำกัน ใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
เยอะแป้งบางแป้งนิ่มไม่แข็งนะจ๊ะ
ไส้ไหนขายดีสุดครับพี่
มันก็ไส้หมูครับ
ไส้หมูนะครับผมนะแต่ทุกอย่างก็รวมๆเนาะ
ครับผม
ครับผมรวมๆนะครับขายดี
ไส้หวานไส้หวาน
ทุกไส้นะครับ
สามไส้ขายดีครับ
ครับผม
แป้งนิ่มนะจ๊ะมีสี่ไส้นะจ๊ะ สี่ไส้ตัวอย่างเลยนะจ๊ะ
นี่นะครับนี่เป็นไส้ตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมนะ
ตัวทอง
นี่ทอดได้น่ากินมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ซาลาเปาทอดน้ำ ลูกละ10 บาท
ค่ะ
สูตรกวางตุ้งนะครับ
ตัวนี้เป็นไส้
ไส้เผือก
เผือกนะครับนี่นะครับ นี่ดูพี่ทำนี่คือทำง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับพี่ก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ
มีสัญลักษณ์ครับ
ครับผม
ไปเยอะแป้งบางแป้งนิ่ม
อ๋อตัวนี้คือทำเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับไส้ถั่ว
ไส้ถั่วจะเป็นบวกนะ
บวก มันม่วง ไส้หมูไม่มีสัญลักษณ์
อ๋อครับผมถ้าเป็นขีดเดียวนี่ก็คือเป็น
เผือก
ครับผมนี่นะครับ นี่หายสงสัยเลยนะครับเมื่อกี้ผมว่าจะถามอยู่ว่าพี่ทำไว้อะไร
<laughs>
<laughs> ครับ
ไปเยอะแป้งบางแป้งนิ่มกันเลยจ้า
เดี๋ยววันนี้นะครับผมอุดหนุนนะครับ ผมเอาไส้มันม่วงแล้วก็เอาตัวขายดีเลยตัวหมูครับผมหมูสับ
ลูกจ้ะ
2 ลูกครับผม
อย่างละลูกเหรอ
ครับผม วันนี้นะครับอุดหนุนพี่ไป2 ลูกนะครับเดี๋ยวไป ชิมดูนะครับ
ไส้หมูมีซอสให้นะจ๊ะ
ครับผมเอาไส้หมูมีซอสด้วยนะครับผมนะพี่วางไว้เลยครับผม
ใส่เยอะไหม
ลูกค้าก็มา เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะขายดีนะครับท่านผู้ชมนะเป็นอาหารกิน เล่นกินง่ายนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นซาลาเปา ทอดนะครับ
อุ่นๆอยู่ค่ะขึ้นพักละ20 จ้า
สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยไหมครับพี่
ครับเฉพาะกวางตุ้งครับสูตรกวางตุ้ง
ครับผมขายมานานหรือยังครับพี่
นานแล้วครับเฉพาะตระกูลเดียวครับ
ครับผมนี่คือรุ่นไหนแล้วครับเนี่ย
โอ้อันนี้สาขาที่10กว่าแล้วครับ
โอ้ครับผม สาขาที่10ก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวพามาดูตอนที่พี่เขาทอดนะครับ นี่นะครับ
ตอนวิธีเอาลง
เราจะให้กระทะร้อนไหมครับตอนเอาลง
ร้อนไม่ร้อนจ้ะเดี๋ยวติดแก๊สทีหลัง
ร้อน อ๋อนี่คือเราติดแก๊สทีหลังนะ
จ้ะ
น้ำมันนี่คือใช้เป็นน้ำมันอะไรครับพี่
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชทั่วไปนี่นะ
จ้ะ
อ๋อครับผม
นิดหน่อยใช้นิดหน่อย
ครับไม่ใส่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่ใส่เยอะ
ครับผม ทอดได้กี่ลูกครับครั้งหนึ่งเนี่ยเยอะเลยนะ
40 กว่าลูก
เดี๋ยวพาดูวิธีทอดนะครับ ครั้งหนึ่งนี่คือทอดนานไหมครับพี่
7-8 นาทีจ้ะ
7-8 นาทีนะ ก็จะเสร็จนะครับ เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ตัวนี้สุกหรือยังครับพี่ฝั่งเนี้ย
ยังจ้ะทอดหน้ามัน
ยังนะ
เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำใส่อีก
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆพร้อมกันนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่คือทอดน้ำมันนะครับเดี๋ยวพี่เขาบอกก็จะใส่น้ำอีกด้วยนะครับทอดน้ำด้วยนะ
เป็นซาลาเปาทอดน้ำ ใส่น้ำเลย
ครับผม อ๋อนี่นะครับเป็น ที่มาของซาลาเปาทอดน้ำนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทางหน้าร้านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะขายดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ลูกค้ารุมกันเลยทีเดียว
5 ลูกนะคะ
นี่แป้งพี่เอาขึ้นมาอีกแล้ว นี่นะครับ ซาลาเปาทอดน้ำนะครับ หากินยากมากนะครับท่านผู้ชมนะเพราะมี ที่ระยองนี่คือมีเจ้าเดียวนะครับเป็นร้านนี้นะ นี่นะครับระดับฝีมือขั้นเทพเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวด้านนู้นนะ พี่ก็ทอดน้ำอยู่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวผมพาไปดู ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ รอประมาณ7 นาทีนะครับ ขายดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ขายอันเดียวก็ขายนะครับผมนะลูกเดียวก็ขายนะครับ2 ลูก ส่วนมากลูกค้าจะซื้อนะครับ 2-3 ลูกนะครับ ที่เห็นเยอะๆเลยก็เป็น10เลยนะครับนี่นะครับ
10 แถม 1
10 แถม 1นะครับผมโปรโมชั่นนะทางร้านนะนี่เจ้านี้นะ6 ลูกนะครับ นี่คือเอาไปกินกับ อร่อยครับอร่อยอร่อยมากครับ
แท นข้าวกิน
ครับผมกินเล่นได้เนาะเป็นของกินเล่นนะครับผม
ครับกินเล่นกินแทนข้าวได้
กินกับกาแฟได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
กินกับกาแฟนี่คือ
ตอนเช้าได้
ตอนเช้านี่คืออร่อยเลยนะครับ
อุ่นได้เวฟได้นะครับ
ตัวนี้คือเก็บได้นานไหมครับพี่
ได้เป็นอาทิตย์ครับ
เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะเก็บในตู้เย็นเนาะ
แช่ตู้เย็น
แล้วก็เอามาเวฟได้เนาะ
ครับคืนเดียวไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับ
อ๋อถ้าคืนเดียวไม่แช่ตู้เย็นนะ
ครับอุ่นได้เวฟได้นะครับ
นี่เลยนะครับ ถ้าเอามาอุ่นกินตอนเช้ากินกับกาแฟนะก่อนไปทำงานนี่คือเยี่ยมเลยนะครับแต่ส่วนมากนี่ผมว่านะซื้อไปก็กินเลยเนาะ <laughs> ร้อนๆนะครับ
ลูกค้าก็ซื้อไปกินกาแฟเยอะแล้วก็ไปใส่บาตรก็เยอะ
ครับ ครับผมนี่คือ ใช้ได้ ทุกเทศกาลเลยนะใส่บาตรก็ได้นะครับ นี่นะครับพี่ก็จะทำ ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านนี้นะครับใกล้จะสุกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมกินไปแล้วนะครับ2ลูกนะ
นี่ใกล้จะเสร็จแต่ยังไม่เสร็จ
อ๋อนี่คือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะ
นี่ใกล้แล้วนะจะเอาออกแล้วนะ
ครับผมตัวนี้เสร็จแล้วนะ ครับผม นี่นะครับ กระบวนการทำนี่ก็ถือว่า ยุ่งยากอยู่นะครับผม
กว่าจะเสร็จ
กว่าจะเสร็จนะครับใช้เวลานานอยู่นะครับครั้งหนึ่ง ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะใช่ไหมครับ
พร้อมขายเอาออกขาย
ครับผม น้ำแห้งแล้วเนาะ
ออกมาก็จะเป็นสภาพนี้
เมื่อกี้ พี่ใส่น้ำท่วมเลยเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ
ใส่น้ำพอดี
เอา นี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาจากเตาร้อนๆนะครับ ตัวนี้คือมีทุกหน้าเลยใช่ไหมครับพี่
จ้ะมีทุกหน้า
มีทุกหน้าเลยนะครับ ทอดรวมเลยนะครับ นี่ครับขายดีมากเลยครับ ที่ทอดไว้ที่ ขึ้นมาชุดแรกๆนะครับที่ผมมาถ่ายนะครับหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ควันออกร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ซาลาเปาทอดร้อนๆกันเลยจ้า
โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะครับผมนะครับผม
ครับผมครับครับ ครับผม
ขอฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับครับครับขอฝากร้านด้วย
ช่องอะไรนะคะ
ครับผมช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับผมนะ
ตลอนอะไรนะพี่
ตะลอนถ่ายคลิปครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับร้านั
ตลอนถ่ายคลิป ครับ คร บซาลาเปาทอดน้ำ
ซาลา เปาทอดน้ำนะครับผมนะ
สาขาระยองครับ
นี่นะครับสาขาระยองเนาะเจ้าเดียวในระยองนะครับมาอุดหนุนได้นะครับผม
มีเจ้าเดียว ครับระยอง ครับ
โอเคครับคลิปนี้นะครับ
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ ทุกคนด้วยนะครับผม